ครัวเนื้อหอมจังหวัดลำปางสุดเจ๋ง คว้าแชมป์ผัดกะเพราชิงแชมป์ประเทศไทย ในงาน World Kaphrao Thailand Grand Prix สองพันยี่สิบสาม การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย นำโดยนายยุทธศักดิ์ สุภสร ผู้ว่าการททท.เป็นประธานมอบรางวัล การแข่งขันผัดกระเพราชิงแชมป์ประเทศไทย World Kaphrao Thailand Grand Prix สองพันยี่สิบสาม ภายใต้ธีม Authentic and Beyond เพื่อเฟ้นหายอดฝีมือที่สามารถนำเสนอผัดกระเพราแท้ดั้งเดิมของไทย และผัดกะเพราใหม่ของโลก โดยผู้เข้าแข่งขันจะได้รับโจทย์ต้องใช้วัตถุดิบในประเทศ และใช้วัตถุดิบท้องถิ่นไม่ต่ำกว่าร้อยละห้าสิบ และจะต้องแสดงฝีมือการตกแต่งจานอาหารที่สะท้อนอัตลักษณ์ความเป็นไทย พร้อมทั้งตั้งชื่อเมนูอาหารให้สอดคล้องกับเมนูที่รังสรรค์ขึ้นได้อย่างลงตัวและสมบูรณ์แบบ
บ้างคะ
วันนี้ต้องบอกว่าตื่นเต้นแบบมากๆ ผมไม่ได้เป็นสายแข่งอะไรนะฮะ แต่ว่าเราทำร้านเนื้ออยู่แล้วเรามั่นใจในกะเพราของเราเอง เราเลยอยากจะมาลุยกับสนามนี้ว่าจะเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ดีใจที่ทททจัดงานนี้ขึ้น เพื่อให้กะเพราเนี่ยไประดับโลกให้ได้ ซึ่งมันเป็นเมนูที่เราคุ้นปากกันอยู่แล้วล่ะ แต่มันจะต้องดังไปกว่านี้อีก ใช่
การต่อสู้นี้ค่อนข้างยาวนานเลย
นานมาก นี่ผมมาห้าวันแล้วคิดถึงร้านมาก <laughs> ก็เก็บตัวซ้อมแล้วก็คัดเลือกเนื้อกัน test ว่ามันจะส่งออกรสชาติได้ดีที่สุดยังไงได้บ้างกะเพราจะไปกับเนื้อตั้งห้าวันได้ยังไง แข่งกันสามวันได้ยังไง นี่คือโจทย์ที่คิดเยอะมาก แล้ววันนี้เป็นวันที่ตื่นเต้นมากๆ
ตอนแรกที่เรารู้ว่ามีการแข่งเนี้ยเราคิดยังไงมา
ก็ผมผมรู้สึกเอ้ยน่าลอง ทุกคนต้องที่เห็นเนี่ยน่าจะต้องคิดเหมือนกันว่าเฮ้ยมันน่าลองนะ มันคือกะเพราที่ทุกคนเคยกิน เราเคยทำแน่ๆเชฟทุกคนกุ๊กทุกคนเคยทำเราเลยเห็นโอกาสว่าเฮ้ยรายการแบบเนี้ยเราก็เองก็มีโอกาสนะที่จะคว้าแชมป์ได้ก็เลยมาลองดูครับ
ตอนนี้ได้แชมป์
เทคนิค อืมเทคนิคอะไรที่เราใช้ที่เราคิดว่าเราจะ
เทคนิคของผมเนี่ยผมเป็นกะเพราที่ไม่เผ็ดมากนะเดี๋ยวถ้าได้ได้ลองชิมกันจะรู้นะครับแต่ว่าผม balance พริกทั้งสี่แบบแต่ว่าสี่แบบนี้ใช้หลายสีนะเพราะว่าแต่ละสีมีกลิ่นหอมรสชาติไม่เหมือนกันเราเลยส่งออกเรื่องของกลิ่นเรื่องของความหอมเรื่องของรสชาติได้ออกมาค่อนข้างดีแล้วก็ใช้กะเพราที่เหมาะสมขอบคุณที่ร้านด้วยที่ครัวเนื้อหอมที่ลำปางนะครับแม่ครัวผมปลูกให้นะกะเพราเนี้ยเป็นกะเพราป่าส่งมาจากลำปางตั้งแต่ห้าวันที่แล้วจนถึงวันนี้จนถึงวันแข่งมันยังเขียวสดอยู่เลยนั่นคือกะเพราออร์แกนิกที่เราปลูกที่สวนก็ถือว่าวันนี้ถือว่าผลกระทบไหมผมว่ารู้สึกดีมากกว่าที่เห็นทุกคนมีความมีความเก่งมีความความคิดสร้างสรรค์ค่อนข้างเยอะนะครับหนักใจอยู่แล้วตั้งแต่เริ่มมาแข่งที่นี่นะครับแต่เราก็อาศัยความที่เราเข้าใจเนื้อนะครับเข้ามาจัดการตัวนี้นะครับเพราะเราทำร้านอาหารไทยที่เน้นใช้เนื้ออยู่แล้วที่ลำปางนะครับ
นี่ก็ถือว่าได้ได้แชร์ความรู้กับเพื่อนๆด้วยไหมคะ
ใช่ใช่วันนี้ได้ ห้าวันที่มาเก็บตัวที่นี่ได้เพื่อนเยอะมากนะครับ ทุกจังหวัดทุกภาควันนี้เป็นเพื่อนกันหมดครับ
คิดว่าหลังจากเนี้ยเราได้แชมป์ไปได้มีไปเซอร์อะไรลูกค้ามันจะเยอะกว่าเดิมอีกไหม
มันต้องอย่างนั้นนะ <laughs> ครับก็ก็คิดว่าจะต้องเป็นอย่างนั้นนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะพยายามทำให้กะเพราอ่ะมันดีที่สุดนะครับ และคนที่ไปกินต้องรู้สึกประทับใจทุกครั้งที่ไปกินที่ร้าน
อันอาจจะมีแบบกระแสแบบว่าเอ้ยกะเพราใส่นู่นใส่นี่ใส่นั่นจนแบบเอ้ยมันไม่ใช่กะเพราอ่ะเออเรายังว่ายังไงอะ
กะเพราเป็นเรื่องง่าย ทุกคนทำเป็น คุณมีกระเทียม คุณมีพริก ไม่ว่าพริกอะไรก็ได้ ที่คุณกินแล้วรู้สึกเผ็ดพอดีของคุณไม่ต้องเผ็ดมากนะนะครับ เอามาโขลกมาตำเนื้อสัตว์คุณมีอะไรใส่เข้าไป เพราะกะเพราคือเมนูหนึ่งที่ดึงส่งออกรสชาติของเนื้อสัตว์ที่ดีมากๆนะครับ คุณหลังจากนั้นน่ะจะใส่อะไรก็ได้นะเพราะคุณกินที่บ้านแล้วแต่เลยครับ ขอให้ไม่ไม่กระทบเรื่องของรสชาติก็พอ จะใส่นู่นใส่นี่เพื่อให้มันกินอิ่มต่อมื้อวันนั้นก็พอแล้ว
ความผัดกะเพราเป็น worldwide
ใช่ใช่กะเพรามันเป็นอะไรก็ได้ มันคือความง่ายมันคือประเทศเรา
ขอให้มีกะเพราอยู่ในนั้นก็พอ
ขอให้มีกะเพราอยู่นั่นแหละ อย่าใส่อย่าไม่ใส่กะเพรานะอันนี้ไม่ใช่กะเพราใช่แต่
อ่า
สำหรับการ
ยัดใส่อะไรก็ได้
สำหรับชัยชนะครั้งนี้ค่ะ สามารถคิดว่าจะไปต่อยอดในด้านอะไรบ้าง
ก็คิดว่าตัวของร้านเองนะครับ เราก็จะปรับปรุงพัฒนาตัวของกะเพราให้ยิ่งดีกว่านี้ขึ้นไปอีกนะครับ เพื่อให้กะเพราเนี่ยของร้านเราสมกับแชมป์ในวันนี้หน่อยนะครับ
สุดท้ายแล้วค่ะ ให้โปรโมทร้านนิดนึง
ครัวเนื้อหอมลำปางนะครับ อยู่ติดสนามบินที่ลำปางเนาะใครผ่านไปผ่านมานะครับ อยากกินเนื้อดีๆ เนื้ออร่อยๆ เนื้อของไทยเอง ซึ่งผมอ่ะเป็นคนเลี้ยงวัวอยู่แล้วนะครับ เราคลุกคลีกับวงการนี้ ซึ่งผมบอกเลยว่า สิบ ปีที่ผ่านมาวัวไทยดีขึ้นเรื่อยๆ แล้วมันทำอาหารไทยได้อร่อยทุกเมนู วัวกินได้ทั้งตัวนะครับ และก็ตัวของผู้ผลิตเดี๋ยวนี้แต่ไอชาวต่างจังหวัดนะครับ local beef ดีขึ้นมากๆ และมันทำกะเพราได้อร่อยจริงๆครับ
สุดท้ายค่ะ พูดถึงความรู้สึกหน่อยว่าเราได้ชัยชนะจากงาน World Kaphrao วันนี้แล้ว
ตอนเช้าตื่นเต้นมาก ตอนนี้โล่งแบบหมดแล้ว <laughs> โล่งใจมากแล้วก็ดีใจมากๆครับ ก็จะทำให้กะเพราไประดับโลกให้ได้ครับ
แล้วถ้าเกิดมันมีปีหน้าอีกเราจะลงไหมคะ
ปีหน้าอีกเหรอ ลงแน่นอนครับ <laughs>
อย่างนี้ฝากถึงร้านกะเพราอื่นๆดีกว่า ถ้าเกิดว่ามันมีโครงการอย่างนี้ขึ้นมาอีกอยากให้เขามาร่วมแข่ง
ปีหน้านะครับ ถ้ามีทอทอจัดอีก ซึ่งอยากจะให้จัดนะครับ คุณมาลองเลยกะเพราที่คุณคิดว่าเจ๋งที่บ้าน คุณชิมแล้ววันจี๊ดจ๊าดต้องมาที่นี่ครับกะเพราเวิลด์กรังด์ปรีซ์